ครับสวัสดีครับทุกท่านก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องสาระแนสอนออนไลน์ by โค้ชบูชาตินะครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ของเทพช็อปหน้าแรกนะครับในการใส่ภาพใส่คอนเทนต์ใส่รายละเอียดและลงปุ่ม call to action นะครับ accent กระเด็นเลยนะปุ่ม call to action นะครับในส่วนต่างๆเป็นช่วงๆขั้นตอนการทำแบบไหนอย่างไรนั้นนะครับก็ขอให้ติดตามรายละเอียดกันต่อไปได้เลยครับทุกท่านก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าไปในเว็บไซต์ในส่วนที่เราทำค้างกันเอาไว้นะครับไปกันได้เลยครับ คือหน้านี้นะครับที่เราได้ทำค้างไว้นะครับตอนนี้เราอยู่ในขั้นขบวนการของการตกแต่งหน้าร้านเราก็ต้องเข้าที่ฟังก์ชันนี้ได้เลยครับที่มุมบนด้านซ้ายนะครับออกสีเหลืองสีเขียวเนี่ยสีผมไม่ชัดเจนนะครับ <laughs> สายตามันไม่อำนวยก็ให้กดไปที่แต่งหน้าร้านนี้ได้เลยครับกดตึ้มเข้าไปได้เลยนะครับก็จะโชว์ประมาณนี้ก็เลื่อนไปนิดนึงเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งผ่านหน้านี้เขาเรียกว่าหน้าเมนูถัดจากเมนูเราให้กดเข้าไปที่เนื้องานตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปก็จะเห็นว่านี่คือเนื้องานที่เราจะทำนะครับเราก็ต้องกดที่บริเวณนี้นะครับที่ขึ้นสีอันนี้เป็นสีฟ้าใช่ไหมอีกทีหนึ่งเป็นสีออกเหลืองๆแดงๆนะครับอันเนี้ยเราก็กดสีตรงเนี้ยให้มันขึ้นเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าแบบนี้นะครับลองดูนะครับจะสังเกตได้ว่าเวลาเรากดตึ๊บเข้าไปตรงเนี้ยมันก็จะมาโผล่ปรากฏที่ตรงนี้ลองดูนะครับปุ๊บเห็นไหมฮะพอแปลงเป็นสีฟ้านั้นแสดงว่าเป็นพื้นที่ที่เราทำงานแล้วนะครับก็เลยกลายมาเป็นอันนี้เรามาแก้ที่นี่นะครับเลื่อนอันนี้ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับเลื่อนขึ้นไปนะครับเพื่อให้เราดูวิสัยทัศน์ตรงนี้ได้นิดนึงเห็นไหมครับอันนี้นะโอเคเสร็จแล้วเราก็มาบริหารตรงนี้เลยอันนี้เราสามารถลบออกได้นะครับ ของเดิมที่เราไม่ใช้นะครับเนื้อหาตรงนี้ลบออกไปได้หมดเลยนะครับอันนี้ delete ได้หมดเลยและเราจะมาเติมใหม่นะครับตรงนี้เราอาจจะใส่คำว่ายินดีต้อนรับก็ได้นะครับตรงนี้ลองกดดูนะครับให้มาอยู่กลางๆนะอันนี้ขวาอันนี้ซ้ายสุดขวาสุดแล้วก็อันนี้คือกลางๆเราใส่สามารถพิมพ์ได้ตรงนี้ผมใช้ฟอนต์นะครับประมาณนี้เลือกฟอนต์นะครับประมาณสัก20นะครับแล้วก็เลือกเป็นสามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับอันนี้ผมจะใช้อยู่อันนี้เลยลองใส่เข้าไปนะครับยินดีต้อนรับนะครับ เราจะสังเกตว่าด้านบนก็จะ ขึ้นด้วยนะครับนี่คือพรีวิวนะครับแต่ส่วนนี้มาทำงานส่วนตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเราสามารถเปลี่ยนสีได้คลุมเข้าไปก่อนนะครับนี่คือสีพื้นหลังนะครับลองใส่ดูนะครับสมมติสีพื้นหลังเป็นสีเหลืองประมาณนี้เห็นไหมครับไปโชว์สีเหลืองตรงนี้ แต่ผมไม่ใส่นะครับ พื้นหลังไม่ใส่ก็ให้ X ออกตรงนี้ไปเลย แต่จะใส่สีข้อความเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้ด้วย หลังจากนั้นให้กด Enter มา 1 ครั้ง ผมจะใส่ภาพนะครับ เป็นใส่ภาพ welcome นะครับ ตรงนี้ทำภาพไว้เลย มันจะสวยกว่าใส่ตัวหนังสือนะครับ ในความหมายของผมนะครับ แต่คนอื่นอาจจะพิมพ์เป็นตัวหนังสือแบบนี้ทั้งหมดก็ได้นะครับ อันนี้ผมลองใส่รูปภาพนะครับที่ผมมีอยู่ก่อนนะครับกดเข้าไปที่เลือกจากคลังรูปภาพนะครับ ตัวนี้เลย กดตึ้มเข้าไป อันนี้คือที่อยู่ในที่เราเคยใส่ภาพพวกนี้ไว้ในนี้ครับ มันจะขึ้นมา แต่ถ้าเป็นภาพใหม่ที่ยังไม่มีในนี้ 1 2 3 4 5 6 ไม่มี เราก็ต้องมาอัปโหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปตรงนี้ได้เลย นี่คือการอัปโหลดภาพใหม่เข้ามานะครับ เลือกภาพใส่ได้เลย แต่บังเอิญว่าผมจะใช้ภาพเก่าที่มีอยู่นะครับ เลือกจากคลังภาพ เอาภาพนี้แล้วกัน ภาพนี้เป็นยินดีต้อนรับสมมุตินะครับ ดูก่อนว่าใช้ได้ไหมนะครับ แล้วก็กดเพิ่มตรงนี้นะครับ หลังจากกดตรงนี้แล้วพอเลือกปั๊บสังเกตนะครับ ใต้ล่าง อันนี้เป็นศูนย์ไฟล์ใช่ไหมครับ เวลาเราเลือกปั๊บมันจะมาอยู่ที่นี่ อาจจะเลือกไปหลาย ๆ ภาพก็ได้นะครับ อันนี้แต่ถ้าเราไม่เอาเรายกเลิกก็คือกดหูกตรงนี้ออกนะครับ ก็เหลือภาพเดียวเห็นไหมครับ ตรงนี้และเราก็กดเพิ่มได้เลย กดตึ้มเข้าไปก็ได้มา1ภาพนะครับ ลองดูนะครับ เมื่อได้มา1ภาพแล้วนะผมจะขออนุญาตบันทึกก่อนนะครับเพื่อให้เห็นเป็นชัดๆเลยว่าบันทึกปั๊บแล้วก็กดซ่อนเครื่องมือเห็นไหมครับ ภาพก็จะขึ้น เรากดหน้าแรกลองดูนะครับ นี่หน้าแรกเราก็จะมีภาพ welcome อันนี้ขึ้นมา อันนี้คือหน้าแรกเวลาเขาเข้ามาที่เว็บไซต์เราจะเห็นนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นเนื้อหาเราทำเรื่องอะไรเราใส่เรื่องนั้นนะครับผมก็กลับเข้าไปใหม่นะครับยังอยู่ที่ตกแต่งหน้าร้าน
Okay.
ส่วนด้านนี้เดี๋ยวเราค่อยบริหารจัดการนะครับ เอาตรง body ตรงกลางๆนี้ก่อนนะครับ เป็นเรื่องๆไป แล้วก็เข้าที่ตกแต่งใหม่นะครับ และเลื่อนลงไปต่อมานะครับ อันเนี้ยมันจะแยกเป็นส่วนๆ อันนี้คือส่วนนอกนะครับ เป็นสีน้ำเงิน ส่วนด้านในเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีแดงๆเหลืองๆอะไรไม่รู้แหละนะครับ แล้วก็เราจะมาจับด้านล่างนี้ เราก็ต้องไปใส่กล่องให้เขาอีกหนึ่งกล่องนะครับ หรือถ้าจะต่อเนื่องจากกล่องนี้เลยก็ได้นะครับ ต่อเลย แต่ผมจะแยกออกหน้า welcome หน้าเดียวนะครับ ที่แยกและก็จะไปใส่กล่องใหม่ ก็เลือกที่ข้อความเขียนข้อความใหม่นะครับ ต่อจากอันนี้นะ ต่อจากอันนี้เลย ผมจะต่อเขียนข้อความใหม่นะครับ เห็นไหมมันจะแยกออกเป็น2ส่วน ส่วนนี้คือหน้า welcome ส่วนนี้คือรายละเอียดทั้งหมดที่ผมจะลงจากหน้านี้นะครับ เอาละทีนี้ก็มาลบของเดิมออกเหมือนเดิมนะครับ ลบออกไป ลบออกไปให้หมดเลยนะครับ ถ้าเราใส่กล่องใหม่ให้เขานั่นเอง ภาพแรกที่ใส่อันนี้จากคลังภาพใส่ภาพเข้าไป นี่เลยนะครับผมให้ดูก่อนนะครับ จะบันทึกก่อนแล้วก็จะซ่อนเครื่องมือเราก็จะได้ภาพที่ 2 เป็นแบบนี้นะครับพอเราขายเลยนะครับ
Okay.
หลังจากนี้ผมก็จะให้ลงในรายละเอียดนะครับอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ ทีนี้ผมจะให้เป็นเนื้อเดียวกับอันนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมจะแยกออกเป็นในส่วนของจากหน้า welcome เสร็จแล้วก็จะแยกมาเป็น body ทั้งหมดเลยนะครับ จะใส่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับภาพที่ 2 ที่เราจะลงก็เราก็ต้องกดเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ กดให้เป็นสีสันแบบนี้ผมให้ดูก่อนนะ ประมาณนี้อ่ะเรากดข้างบนมันก็จะโชว์แบบนี้ กดแบบนี้แล้วขยับลูกศรทิศทางนะครับ ไปทางขวา 1 ครั้งแบบนี้เลย แล้วก็กด enter 1 ครั้งนะครับ ที่จะเพิ่มภาพใหม่ให้ cursor มาอยู่ใต้ล่างนี้เห็นไหมครับ cursor อยู่ใต้ล่าง ขยับมาไว้กลางๆก็ได้ เพื่อจะได้เห็น cursor นะครับเดี๋ยวนะครับเห็นไหม cursor ปรากฏที่นี่ เราก็สามารถเพิ่มภาพได้อีกนะครับ โดยเพิ่มที่ตรงนี้แหละ หลังจากนั้นนะครับ เราอัปโหลดภาพเข้าไปอีกที่จะใส่เข้าไป สมมุติผมใช้ภาพเป็นภาพนี้แล้วกัน ผมจะใส่ 2 ภาพเลยนะครับ 2 ภาพนี้เลยปึ๊บ 2 ภาพนะครับ เลือก 1 เลือก 2 เติมสมมุตินะครับ เห็นไหมครับ จะให้รายละเอียดประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเวลาเราจะเติมข้อความเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็กด enter อีกครั้งหนึ่งทีนี้ผมจะเอาข้อความมาใส่เกี่ยวกับ Product ตัวนี้ลองดูซิว่ามีข้อความอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้แล้วกันนี่ 43 แค่นี้นะครับ เอาข้อความตรงนี้ copy ไปแล้วก็ไปลงที่ตรงนี้ได้เลย พยายามจัดไปชิดด้านซ้ายเนี่ยครับมันจะได้มองเห็นหมดเลย สักครู่เอาทีเดียวเลย และจัดชิดซ้าย ส่วนตัวไหนที่เราจะเน้นนะครับ อย่างตัวเนี้ยจะเน้นเราก็สามารถทำเป็นตัวใหญ่ได้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ตัวอักษรตรงนี้เลย เป็นสัก 18 แล้วก็สีตัวอักษรเน้นๆหน่อยก็อาจจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ใต้ล่างอ่ะเราลงมาอันนี้ใช้ 14 ก็แล้วแต่นะครับ เลือกเอา ผมจะให้ดูก่อนนะครับ บันทึกแล้วก็ซ่อนเครื่องมือเนี่ยครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ เราจะเน้นตัวอักษรแบบไหน สีสันแบบไหนนะครับ ก็ลองดูลองทำกันดู หลังจากนั้นเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ต่อมาเราอาจจะใส่เป็นวิดีโอสมมุตินะครับ เป็นวิดีโอได้อีกนะครับ ไปที่เดิมนะครับ ต่อจากข้อความเมื่อกี้ ข้อความอยู่นี้ใช่ไหมครับ อันนี้บรรทัดสุดท้ายของข้อความ แตะที่นี่และเรามาเลื่อน scroll ตรงนี้นะครับ อันนี้เลยเห็น cursor ตัวสุดท้ายเรากด enter อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่สมมุติเป็นวิดีโอนะครับเราก็เอาวิดีโอมาใส่แบบนี้ แต่วิดีโอไปเอาที่ไหนครับวิดีโอเราต้องเอาลิงก์มานะครับ จากช่องของเรา ผมก็เอาลิงก์นี้ครับไปลงหลังจากนั้นเราได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ cursor แบบนี้เรากด enter 1 ครั้ง แล้วเราก็มาใส่วิดีโอคือแตะที่นะครับ insert video media กดเข้าไปเลยครับ กดไปแล้วแหล่งที่มา เราก็กดเนี่ยครับเขาจะบอกเลยว่าขนาด 560คูณ314 นะครับจำกัดสัดส่วนประมาณนี้ เราก็กดตกลงได้เลย อันนี้คือ URL ของวิดีโอนะครับ ลองกดดูนะครับ อะไรเกิดขึ้นปึ๊บเห็นไหมครับ มาเลย อันนี้คือวิดีโอของตัวนี้ที่เราใช้ หลังจากนั้นเราขยับมาไว้กลางๆเห็นไหมวิดีโอก็มาไว้กลางๆได้เลย แบบนี้นะครับ ผมลองบันทึกดูนะครับ ทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ควรไปดูในมือถือนะครับ ว่าในหน้ามือถือโชว์แบบไหน อันนี้นะครับ ใกล้จบแล้วนะพอใส่วิดีโอได้เสร็จทีนี้ผมจะใส่ให้ครบทุกเรื่องนะครับ ต่อมาก็ใส่ปุ่ม call to action ให้นะครับ วิดีโออาจจะใส่เพิ่มเป็น 2 วิดีโอสลับกันไปอะไรก็ได้นะครับ ตกแต่งหน้าร้านเข้าไปใหม่นะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนตรงไหนก็แล้วแต่ตรงนี้มันก็นับหนึ่งใหม่นะประมาณนี้ หลังจากใส่วิดีโอเสร็จแล้วก็จะเป็นการใส่ปุ่ม call to action นะครับ ปุ่ม call to action ทำยังไง ก็เหมือนเดิมนะครับ โดยการใส่คลิกไปที่วิดีโอจุดนี้นะครับ คลิกไปแล้วก็ให้ขยับลูกศรทิศทางไปทางขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และกด Enter นะครับ อาจจะครั้งหนึ่งหรือ 2 ครั้งก็ได้ และก็ให้เติมปุ่ม call to action เข้าไป ปุ่ม call to action ก็คือปุ่มทั่วไปโดยการใช้เลือกจากคลังรูปภาพอันนี้เองนะครับคลังรูปภาพเรามีอยู่แล้วนะครับ ปุ่ม call to action คือปุ่มอันนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มอันนี้ด้วยนะครับ ทั้งโทรและก็ทั้งไลน์ก็ไปเพิ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มมาทีละ 2 อันแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่มันจะเป็นปุ่มไลน์ก่อนนะครับ อันเนี้ยเราต้องดู เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอาปุ่มไลน์ไว้ข้างล่างเราลบปุ่มไลน์ออกก่อนนะครับ แล้วก็มาเติมตรงนี้อีกทีหนึ่ง โดยกดเข้าไปแล้วก็กดเพิ่มเติม เอาไลน์ไว้ข้างล่างนะครับ นี่คือไลน์เนาะเอาไว้ข้างล่างแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มประมาณนี้ แล้วก็เรามาปรับให้มันเล็ก เล็กก็คือการกดเข้าไปที่ภาพนี้นะครับ เป็นภาพเป็น GIF นะครับ ภาพนี้เป็นภาพ GIF มันขยับได้แล้วลองดูดีๆว่ามันพอกันไหม เยอะไปก็ดูเกะกะประมาณนี้นะครับ คุณสามารถเลื่อนได้นี่เลยนะครับ อันแรกก็เป็นโทรอันหลังเป็นไลน์ทีนี้เราทำไงเราต้องใส่รายละเอียดตรงนี้นะครับ วิธีใส่รายละเอียดนะครับ เวลาลูกค้ากดไปแล้วเขาจะลิงก์ไปที่เบอร์โทรท่านเลย ให้มากดที่นี่นะครับตึ๊บแล้วก็มาดูตรงนี้เห็นไหมครับ มีลิงก์อยู่แล้วก็นี่unlink ลิงก์อันนี้แหละครับ ท่านไปใส่ได้เลย อันนี้คือ URL ของลิงก์ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ TEL เดี๋ยวนะ โทษนะครับ เปลี่ยนภาษา TEL แล้วก็ colon นะครับ แล้วก็ colon มาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็บวกนะครับ ใส่เบอร์โทรท่านไปเลยนะครับ คือตัดเลข0ออกนะครับ 92 นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ชื่อเรื่อง อันเนี้ยถ้าเราใส่เวลาเขาแตะมันจะมีนะครับ จะขึ้นด้วย แล้วก็เขียนไว้เลย สอบถามสั่งซื้อสมมุตินะครับ ให้เขียนไปได้เลยคือสอบถามหรือสั่งซื้อ นี่ได้เลยจ้าสมมุตินะครับ เป้าหมายคือไม่มีโทรศัพท์ไม่จำเป็นต้องใส่เลย แล้วก็กดตกลงนะครับตึ๊บแล้วท่านลองไป ดูนะครับผมบันทึกก่อนนะเห็นไหมเวลาเรากดตรงนี้ครับมันจะขึ้นว่าสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยจ้านี่คือสิ่งที่ลูกค้าเห็นแต่เวลาเขากดปั๊บเบอร์โทรของท่านจะปรากฏได้เลยและโทรได้เลยนี่ต้องไปกดในมือถือนะครับอ่ะเรียบร้อยอีกปุ่มหนึ่งนะครับกดเข้าไปเลยก็มาใส่ลิงก์เหมือนเดิมลิงก์นี้อาจจะเป็นลิงก์ Line My Shop ของท่านหรือลิงก์Line แอดก็แล้วแต่ก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยชื่อเรื่องก็ add ไลน์ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็คุณก็เปลี่ยนเป็น add ไลน์ได้เลยจ้าสมมุตินะครับอันนี้ส่วน add ไลน์ตรงเนี้ยเวลาเปิดไปมันก็จะไปเปลี่ยนเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับและลูกค้าก็จะหายไปเลยเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้เปิดหน้าต่างใหม่ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปเอา ลิงก์ไลน์มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับได้ไลน์ My Shop มาก็เอามาใส่ที่นี่ได้เลยนี่ใช้ของจริงเลยนะครับตรงนี้เปลี่ยนนิดหนึ่งครับเลือกซื้อสินค้าได้เลย ได้เลยจ้าโอเคนะครับอันนี้และเปิดหน้าต่างใหม่แบบนี้เลยนะครับกดตกลงอันเนี้ยก็จะได้มา2ปุ่มหลังจากนั้นเราก็ไปเพิ่มเติมอีกนะครับกด Enter ได้เลยเพราะมี cursor สังเกตดูนะครับอยู่ตรงนี้ cursor ก็จะเลื่อนลงมาใต้ล่างเราก็จะเติมเป็นภาพอีกอันหนึ่งนะครับลองดูจะเอาภาพไหนอีกวิธีใช้สมมุตินะครับวิธีใช้ใส่อันนี้เลยนะครับกดเข้าไปแล้วก็เลือกนะครับนี่คือวิธีใช้วิธีใช้ใช้ยังไงผมเตรียมภาพมาก็กดลงมาใต้ล่างนี้อีกสมมุตินะครับผมก็ใส่ต่อไปอีกวิธีใช้มีอะไรบ้าง1 2 3นะครับ1ผมจะใส่ไปสัก1แล้วก็2 3สมมุตินะครับ4 5ครบเลย วิธีใช้1 2 3 4 5เรียงไหม1 2 3 4 5เรียงโอเคจบนะครับนี่คือวิธีใช้หลังจากวิธีใช้อะไรอีกครับใส่รัวๆได้เลย อันนี้ก็มาด้านนี้เลยกด enter อีกครั้งหนึ่งนะครับกดแบบนี้แล้วก็กดลูกศรทิศทางกด enter นะครับแล้วก็ใส่อะไรทีนี้จะเป็นข้อความอีกอันหนึ่งก็คือรีวิวจากผู้ใช้จริงนะครับใส่ไปเลยเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้นะครับรีวิวหลังจากใส่รีวิวใส่อะไรอีกครับรีวิวเราก็เอาภาพที่มีคนใช้เยอะๆนะครับใส่เข้าไปอีกลองดูเรียงแบบนี้เลยนะครับ1
เลิศค่ะ
2เนี่ยผมใส่เลยนะครับ2ครั้งเรียกเลยนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นบันทึกก่อนแล้วกันซ่อนนะครับให้ไปดูก่อนเอาละเกือบสุดท้ายแล้วนะครับทีนี้หลังจากที่เราได้เรามาตรวจดูหน่อยนึงคืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นตัวภาพต่างๆนะครับวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาเราเช็คสถานะขอให้ไปเช็คสถานะในมือถือนะครับเพราะของเราจะแสดงผลบนมือถือเป็นหลักนะครับว่าออกมาสวยไหมตัวหนังสือสวยไหมภาพสวยไหมอะไรต่างๆช่องไฟตรงนี้ดีไหมให้ไปดูในมือถือถ้ามือถือโอเคก็ใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งขนาดของฟอนต์นะครับเราดูในคอมพิวเตอร์มันอาจจะดูดีดูแบบนี้ครับแต่ สำคัญที่สุดเราต้องไปดูในมือถือ ถ้ามือถือแสดงออกมาดี ตัวหนังสือไม่โตไม่กระโดด เราก็เอาตามนั้นเลยนะครับ เป็นหลักนะครับ ต้องไปเช็คดูในมือถือนั่นเองนะครับ อันนี้เรียงลงมาเรื่อยๆนี่เป็นการสมมุติคุณจะใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเรียงให้ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราสมมติเราเสร็จแล้ว อีกอย่างหนึ่งราคานะครับ อย่าลืมนะครับ ลงราคาด้วยเข้าไปที่ตกแต่งหน้าร้านใหม่นะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ราคานิดหนึ่งก่อนนี่เลยนะครับ แล้วก็ใส่ภาพที่เป็นราคาไป 1 ภาพ หรือกี่ภาพก็แล้วแต่ราคาให้เขารู้ว่าเราจำหน่ายอะไรบ้าง แล้วก็ราคาเป็นแบบไหนอย่างไรอ่ะผมขอใส่ภาพนี้แล้วกัน เพราะภาพนี้มันจะแจ้งหมดแล้วว่ามันมีราคาอะไรอยู่บ้างนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ก็อย่าลืมปุ่ม call to action ปุ่มครั้งหลังที่เราเรียงปุ่ม call to action ตรงนี้นะครับ ปุ่มที่เราฝากไว้ 2 ปุ่มเนี่ยเราสามารถนะครับ copy จากตรงนี้มาได้เลยนะครับ Ctrl C อย่างเงี้ยแล้วก็มาปล่อยอันสุดท้ายได้เลยนะครับ สมมุตินะครับเราจะไปวางที่ไหนยังไงแล้วก็เอาไปวางได้เลยนะครับเขาจะก๊อปทั้งลิงก์ทั้งภาพนั้นมาเลยอีกอันหนึ่งผมจะทำให้ดูประมาณนี้นะครับ คือใส่ดูทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนะครับ อันนี้ก็ Ctrl C ครั้งหนึ่งแล้วก็ไปปล่อยคู่กันนะครับ อันนี้ก็สามารถ Ctrl V ได้เลยเสร็จแล้วนะครับ ก็บันทึกแล้วก็ซ่อนนะครับ ก็อ่ะลองไล่ดู อันนี้คือหน้าหนึ่งของเรานะครับ คุณจะเรียงแบบไหนยังไงก็แล้วแต่แต่หลักการคือใส่ภาพใส่อะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายเลย ก็ให้ไปดูในมือถือ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าทุกท่านคงไป ทำกันได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ย้อนกลับไปดูได้นะครับ วิธีใส่เบอร์โทร วิธีใส่ภาพต่างๆ ก็รายละเอียดพอสมควรนะครับ ถ้าชอบผลงานก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ขึ้นมานำเสนออีกต่อไปนะครับ สุดท้ายจริงๆ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย